เดินตามดวงตะวันไป ก้าวไป บนเส้นทางแห่งกัน แต่เหมือนว่ามัน จะยิ่งไกล มองตะวัน ลับขอบฟ้า มันลับตาและท้อใจ
ไปทำอะไร
ทำฟาร์มไก่
ทำฟาร์มไก่
ครับ
ที่ไหน
นครพนม
ฟาร์มนม เอาที่บ้านทำฟาร์มเหรอ รู้ไหมบัตรนี่ ใช้ประโยชน์อะไร ฮะไปศึกษานะมันใช้ประโยชน์มันมีอะไรหลายอย่างอยู่นะ ค่ารถค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆสิทธิเยอะอยู่
ครับรถโดยสารครับ
รถโดยสารมีรถไปส่งนะ รถบัส
นี่ครับรถหน่วยไปส่งครับ
อ๋อ
ครับกับเพื่อนครับ
ขับกับเพื่อน
พ่อมารับครับ
ไปสู่ทิศตะวันออก